ภาพที่เขาเห็นในโลกสามมิตินี้ มันถูกซ้อนไป ด้วยภาพที่เขาสร้างขึ้นมาเองด้วย นั่นเท่ากับว่ามันมีอีกมิติหนึ่งที่เขากำลังเอาเข้ามาอยู่ตรงนี้ แล้วมันเป็นจริงซะจนเขาต้องให้ผมทำตรงนั้น ผมเคยพูดไว้เมื่อ2 ปีที่แล้ว เกี่ยวกับคลื่นสมองต่างๆ มันรวมไปถึงความสงบ ในหัวเรา และคลื่นสมองที่จะสามารถ อยู่ในกฎแรงดึงดูด หรือเขาเรียกว่าจะสร้าง manifest จินตนาการหรือจะอะไรก็ตามเนี่ยเขาเรียกว่าทีต้าใช่ไหมผมอาจจะลืมไปต้องขออภัย ซึ่งคลื่นทีต้าเนี่ย หลายๆคนก็อาจจะมองว่ามันคือการคลื่นที่เรากึ่งหลับกึ่งตื่น ใครเคยรู้เรื่องพวกนี้บ้างพิมพ์ว่าเคยหน่อย จะทำให้เราจินตนาการได้ดีคลื่นที่ทำให้เรา เขาเรียกว่าดึงดูดได้ดี หรือว่าเป็นคลื่นที่เหมาะแก่การหลอกสมองอะไรอย่างเงี้ยกึ่งหลับกึ่งตื่นน่ะเขาเรียกทีต้าใครเคยได้ยินบ้าง มันจะมีเบต้าเดลต้าทีต้าอะไรไปหาดูครับในผมได้ทำเอาไว้นานมากแล้ว ซึ่งปัจจุบันผมไม่ได้สนใจตรงนั้นเลย เมื่อคุณเข้าถึงจิตวิญญาณมันไม่ต้องมานั่ง มีวิเคราะห์อะไรเลยครับ มันแค่ไหลไปกับธรรมชาติ แล้ววันนี้ผมก็ไหลไปกับธรรมชาติ แต่สิ่งเหล่านั้นมันจะย้อนกลับขึ้นมาครับ ด้วยธรรมชาติ แล้ววันนี้จะกำลังจะเอาธรรมชาติให้คุณเห็นครับว่ามันเป็นยังไง จะได้ไม่ต้องไปจำนะว่าอ๋อตอนนี้เนี่ยฉันรู้สึก สับสนเนี่ยเขาเรียกเบต้า นะ อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องมานั่งจำหรอก เพราะนี่ไม่ใช่การทำข้อสอบ นี่ไม่ใช่การมานั่งวัดความรู้ผลอะไรใครอยากจะเก่งอะไรไปเก่งกันเลยครับ แต่ใครอยากใช้งานเป็นมาทางนี้ แต่ถ้าผมบอกว่า ทุกคนมีทีต้าหรือการกึ่งหลับกึ่งตื่นเนี่ย ได้ตลอดเวลานะ ถ้าคุณสามารถทำให้สติสัมปชัญญะคุณ มันเปิดรับมากพอ ผมได้เรียนรู้ครับ จากลูกสาวผม เพราะผมเนี่ยเชื่อมาตลอดว่าการเป็นเด็กนั้นน่ะมันสามารถจินตนาการได้ดี แล้วมีนักเรียนผมหลายคนครับที่บอกกับผมหลังไมค์ว่าพี่ไม่สามารถจินตนาการได้ ผมก็ได้บอกว่าลองไปเรียนรู้จากลูกจากหลานจากคนรอบๆข้าง หรือแม้กระทั่งลดละเลิก โซเชียลมีเดียหรือพูดคุยกับคนอื่นสิ มันก็จะเปิดกว้างขึ้น ถ้าใครได้ดูคลิปใน YouTube หรือใน Facebook หรือใน TikTok ผม สัก 3-4 คลิปที่แล้ว คุณจะเห็นที่ผมอัดคลิปว่าผมเล่นกับลูก ผม ทำคอร์สหรือแม้กระทั่งคลิปสั้นหรือไลฟ์สดเนี่ยลูกผมต้องได้เรียน ลองไปหาดูนะใน TikTok ก็มีใน Facebook YouTube ก็มีเมื่อ 3 4 5 คลิปที่แล้วอะไปไล่ดูมีภาพลูกผมด้วยมีภาพที่ผมกำลังเต้นรำกับลูกผม ผมไม่เคยเต้นรำกับลูกผมหรอกครับอยู่ดีๆเขาก็เต้นอยู่ดีๆเขาก็ร้องเพลงขึ้นมา อยู่ดีเขาก็ชวนผมจับมือเต้นขึ้นอย่างนี้ อยู่ดีเขาชวนผมกระโดดลง เขาก็บอกว่านี่คือเวทีพ่อร้องสิอยู่บ้านเขาก็จะมีเปียโนอันเล็กๆของเด็กเล่นนะ เขาก็หยิบไมค์เล็กๆขึ้นมาแล้วก็แต่แป๊บแป๊บแป๊บพ่อยืนขึ้นพ่อยืนขึ้นพอเราก็ยืนพ่อเต้นหมุน อ่านพ่อขึ้นเวทีโน่นนี่นั่น เราอาจจะว่านี่คือการเล่นของเด็ก นี่คือเด็ก มันก็แค่เล่นไป แต่สิ่งที่ผมเห็นมันต่างกันมาก เขาสวมบทบาท เขารับรู้ได้ นี่คือธรรมชาติของพวกเราทุกคน ที่ขาดหายไป รวมถึงตัวผมด้วย เขา ภาพที่เขาเห็นในโลกสามมิตินี้ มันถูกซ้อนไป ด้วยภาพที่เขาสร้างขึ้นมาเองด้วย นั่นเท่ากับว่ามันมีอีกมิติหนึ่งที่เขากำลังเอาเข้ามาอยู่ตรงนี้ แล้วมันเป็นจริงซะจนเขาต้องให้ผมทำตรงนั้น นี่คือ สิ่งที่ผมสอนในคอร์ส 15 วันซีซั่น 1 และซีซั่น 2 ทั้งหมด และซีซั่น 3 ที่กำลังจะสอนเนี่ยก็คือเอาเทคนิคของเขาทั้งหมดมาให้คุณใช้ในปัจจุบันตรงนี้ ซีซั่น 2 คุณได้รู้นะถ้าใครเรียนจะรู้ว่าผมย้อนไปถึงว่าควอนตัมฟิสิกส์เนี่ยระดับตั้งแต่ basic ของเรื่องวิทยาศาสตร์นะไม่ใช่มานั่งจูนจิตอะไรที่เขาสอนกันนะระดับของวิทยาศาสตร์นะครับ คราวนี้ สมองทีต้าเนี่ย เราต้องบอกในเมื่อเราโตขึ้นเราต้องกล่อมมันใช่ไหมกึ่งหลับกึ่งตื่น แล้วถ้าสติสัมปชัญญะของเราไม่ดีพอ เราไม่สามารถดึงจินตนาการออกมาได้เช่นกัน เราก็จะหลับผลอยหลับไปเลยก็มี บางคนก็ฝันไปใน เดลต้าอะไรผมไม่รู้หรอกผมจำไม่ได้แต่ที่แน่ๆเราไม่ต้องมาเดลต้าเบลต้าอะไรหรอก ตูตูตาตาอะไรดิมบิกกิมบิกสมองซีกซ้ายซีกนู่นนั่นส่วนลึกแต้ม pineal gland เอาเป็นว่า ดูสิ่งที่เด็กๆเขาทำ หรือดูสิ่งที่คุณเคยทำ ตุ๊กตาที่คุณเล่น figure ที่คุณเล่นรถขออนุญาต <coughs> เมาให้ รถ1คัน2คัน3คัน <coughs> เมื่อเราโตขึ้นรถเหล่านี้มันเป็นเพียงแค่รถ ของเล่น เนี่ยพวกนี้จะกี่คันก็ตาม แต่ตอนเด็กๆเนี่ย รถเหล่านี้ มันคือเราครับที่กำลังขับมันอยู่ ตุ๊กตาบาร์บี้ของคุณมันคือคุณครับที่กำลังเสริมสวยหรือคุณกำลังเสริมสวยให้น้องสาวลูกสาวหรืออะไรก็ตามนั่นคือตอนวัยเด็ก มันเป็นจริงซะหมดเลย มันมีภาพซ้อนขึ้นมาจริงทั้งหมด เราอินทั้งหมดปืนที่เราถือยิงไปจิ้ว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 เครื่องบินบินปูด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 เราเห็นเด็กเล่น มันมีภาพซ้อนเข้ามาในโลกสามมิตินี้ นี่คือปัจจุบันขณะในการที่เอาคลื่นทีต้าหรือเขาเรียกว่าอะไรก็ตาม ผมไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้มา3ปีได้แล้วมั้งตั้งแต่2ปี 2 ปีตั้งแต่สอน คอร์ส15วันซีซั่น1จบก็เริ่มไม่สนใจแล้วเพราะเรารู้แล้วว่า เมื่อมันตื่นขึ้นจริงๆมันไม่ต้องสนใจหรอกไม่ต้องเอามาพูดเชื้อชวนให้คนเชื่อหรอก แต่ทำให้เขาทำได้นี่แหละโคตรเจ๋ง แล้ววันนี้ผมได้เอาสิ่งที่ผมบอกก็คือผมได้เรียนรู้จากลูกสาวผมแล้วผมได้เรียนรู้มาตลอดตั้งแต่เขาเกิด ว่า เราทุกคนมีสิ่งนี้อยู่มาโดยกำเนิด มันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้เอามาใช้งานแค่นั้นแหละ มันเลยเสื่อมและถอยลง และซีซั่น3นี้ ทุกคนจะต้องได้ใช้งานมัน สิ่งที่ผมกำลังจะเปิดไอสอนพวกคุณทั้งหมดเนี่ยทุกคนต้องได้ใช้งานมัน เพราะอะไรรู้ไหม คุณคิดว่าวันที่ผมยัง เช่าห้องเขาอยู่ ผมอยากมีเครื่องคอมดีๆสักเครื่องไหม ผมอยากมีโต๊ะดีๆสักตัวไหม ผมอยากมีเก้าอี้ดีๆห้องดีๆเปิดแอร์ บรรยากาศดีๆผมอยากครับ และสิ่งเหล่านั้นมันซ้อนผมอยู่ ไม่ได้ตลอดเวลานะผมยอมรับ แต่มันซ้อนผมครับเมื่อผม ต้องการ แล้วพอผมมาเปรียบเทียบกับลูกผมซึ่งมันผ่านมา เกือบ10 ปีแล้วมั้ง ผมเลยเข้าใจว่า เอ้ยเด็กก็เป็นเหมือนกัน ภาพเหล่านั้นมันจะซ้อน เขา หรือเกิดขึ้นหรือเขาจะถูกดูดเข้าไปในจินตนาการของเขาตรงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าตลอดเวลาหรอกไม่งั้นก็เป็นบ้าไปแล้ว แต่มันจะเกิดขึ้นต่อเมื่อเขาต้องการ ที่จะเล่น เหมือนผมต้องการที่จะอยู่ในห้องนี้ตอนที่ยังอยู่ในห้องเช่า ก่อนที่ผมจะสั่งตัดโต๊ะตัวนี้ เนี่ยที่อยู่ตรงนี้ผู้ชมทาง YouTube อาจจะไม่เห็นแต่เคยเห็นละโต๊ะไม้ใหญ่ อย่างเงี้ย มันสามารถปรับระดับขึ้นลงได้ผมสั่งตัดมานะหนักมาก ผมใช้โต๊ะอะไรรู้ไหม โต๊ะพลาสติกตรงนี้เดี๋ยวเอาให้ดู นี่ ผมก็ใช้โต๊ะในห้างทั่วไป ตอนนี้โต๊ะที่ผมใช้ตรงนี้มันใหญ่ซะจนผมไม่รู้จะวางอะไรบ้างมันใหญ่มาก แต่ตอนที่ผมใช้โต๊ะที่เล็กๆแคบๆอันนั้นน่ะ ผมรู้อยู่ว่า โต๊ะผมมันต้องใหญ่ขนาดไหน มันต้องเป็นไม้จริงสีต้องเข้มประมาณไหน แต่ไอ้ฟังก์ชันปรับระดับผ่านมือถือได้หรือขึ้นลงได้หรืออะไรฟังก์ชันอื่นเนี่ยไม่รู้นะเพราะตอนนั้นคือไม่เคยศึกษา แต่เมื่อถึงเวลาพอสั่งตัดปุ๊บมันเป็น option ก็จะต้องเอาอะ <coughs> เพราะมันอยู่ตรงนี้ตลอด สัมมนานี้เป็นครั้งแรกของผมปกติผมไม่เคยทำสัมมนาอย่างนี้ผมเคยแต่สอนคอร์ส หนักๆแล้วก็สอนคอร์สที่ยาวๆนะครับสัมมนานี้จะเป็นสัมมนาครั้งที่1และแน่นอนมีครั้งที่2แน่นอนนะครับแต่ครั้งที่1เนี่ยผมจะใส่ให้สุดเลยเพราะเป็นครั้งแรกเสียหน้าไม่ได้ <laughs> ครั้งแรกนะครับของผมนะ999 บาทนะครับเฉพาะเดือนสิงหานี้เท่านั้นนะครับสำหรับคนที่สมัครมานะครับแล้ววันที่29กันยาเจอกันในสัมมนาครับตอนนี้คนเริ่มทยอยสมัครกันเข้ามาแล้วนะครับส่วนใครที่ลงทะเบียนเรียนคอร์ส15วันซีซั่น3มาไว้คุณได้เรียนสัมมนานี้ฟรีนะครับ นะเพราะว่าคนที่เรียนซีซั่น3เนี่ยอยู่กับผมมานานมากแล้ว นะผมไม่ทิ้งนะครับไม่ทิ้งนะโอเคใครเรียนซีซั่น3เข้ากลุ่มซีซั่น3ก็จะได้เข้ากลุ่ม สัมมนาออนไลน์นะเกี่ยวกับการออกแบบจิตวิญญาณลิขิตชีวิตคุณนะครับถึงเวลาที่เราจะต้องออกแบบ ระดับจิตวิญญาณครับ ออกแบบชีวิตตัวเองครับ เลิกเชื่อสักทีครับ ว่าต้องปลดหนี้48เดือน48ปีนะ เลิกเชื่อสักทีครับว่าจะซื้อบ้านต้องกู้หนี้ยืมสิน นะเลิกเชื่อสักทีครับว่า สามีที่ดีคือสามีใหม่นะ เลิกเชื่อสักทีครับ ว่าคุณเปลี่ยนอะไรไม่ได้ คุณเปลี่ยนได้หมดครับ มันเริ่มต้นจากการ สร้างตัวเอง นะ อันนี้ฝากไว้ถ้าใครสนใจนะครับ inbox นะครับมาที่ทาง Facebook หรือทาง LINE นะหรือทาง TikTok ก็ได้ นะครับเพราะสัมมนานี้เป็นครั้งแรกนะเสียหน้าไม่ได้นะ <laughs> ครั้งแรกนี่จะเสียหน้าไม่ได้ต้องใส่สุดนะ